สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับแฟนคลับออกัสน้ำฟ้าเลยค่ะ เมื่อเมื่อวานนี้หนุ่มออกัสได้มีการไลฟ์สดนะคะ พูดถึงละครคู่กับน้องน้ำฟ้าค่ะ ว่ากำลังจะมีละครคู่กันในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
เย่มีละครคู่ ใช่ครับ เหมือนจะมีละครคู่นะครับกับน้ำฟ้าฝากติดตามด้วย ไปเจอกับ
เจอข่าวดีแบบนี้ทำให้ เอฟ ซี ใจฟูสุดๆเลยค่ะสองแสบจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง
Okay.
ความสนุกสนานและความฟินรออยู่แน่นอนค่ะ ตอนก่อนไลฟ์พี่กัสก็เข้ามากดไลค์รูปให้น้องน้ำฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรูปที่น้องโพสต์ไว้หลายวันแล้ว แบบนี้ไม่ขึ้นหน้าฟีดแน่นอน แปลว่าพี่ออกัสตั้งใจมากดไลค์ให้น้องน้ำฟ้าสุดๆเลยค่ะนับว่าเป็นหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ
Okay.
งานนี้แฟนๆตั้งตารอ อยากเห็นละครทั้งคู่กลับมาเร็วๆแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ